สวัสดีจ้า วันนี้นะไปทำงานกันทุกคน เขาบอกกันว่าอากาศทำให้คนขี้เกียจเนี่ยมันจริงมากเลยนะ เพราะอะไรวะ วันนี้นะ เช้าเช้าเนี่ยอากาศจะอยู่ที่ประมาณสามองศาห้าองศาทุกคน แต่พอตกตอนเที่ยงเนี่ยมันก็จะลดลดลงจะเพิ่มขึ้นนะ เป็นสักสิบเอ็ดถึงสิบสามอะไรอย่างเงี้ยทุกคน <coughs> ซึ่งพอสามองศาห้าองศาห้าองศาอย่างเงี้ย ไม่อยากจะลุกออกจากเตียงจ้า โอ้ย มันคือแบบอากาศมันกำลังดีอะทุกคน มันกำลังแบบ ฉันอยากหลับอีกอะ ฉันอยากหลับเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศยามเช้านะจ๊ะ ตอนนี้ประมาณตีห้าสี่สิบห้านะ กำลังจะเดินไปที่ทำงานกันทุกคน แล้วตื่นมา คือทั้งๆที่ทำงานอยู่แค่ใกล้บ้านตรงเนี้ยนะ หกนาทีเจ็ดนาทีอะ ตื่นแต่ตีห้าจ้ะ เพราะว่าต้องตื่นมาทำ มาเตรียมกับข้าว เตรียมอาหารเช้าไว้ให้มาดี้นะ แล้วก็เตรียมแซนด์วิช เตรียม lunch pack อะไรต่างๆ หมายถึงว่า เออ เขาเรียกว่าอะไร อาหารกลางวันกับน้ำดื่มอะไรเงี้ย ใส่กระตงกระติกน้ำไปให้มาให้ลูกเอาไว้เตรียมไปโรงเรียนนะทุกคน อาหารเช้าก็คือเราก็ทำไว้แล้วก็แรปไว้ เป็นแซนด์วิชง่ายๆแหละ อืม แรปให้เขาได้แบบกิน มันก็จะไม่ค่อยชัดนะ เพราะว่าอะไรวะ มันมืดอะ แล้วกล้องมันก็มืดตามอะนะ จริง นั่นแหละ ทำมาหงอาหารอะไรเสร็จ เตรียมของให้ลูกเสร็จ ก็ปล่อยหมาออกไปทำธุระส่วนตัว แล้วก็รอมันกลับเข้ามาในบ้าน แล้วก็ล่ำลากันว่ามามีไปทำงานแล้วนะคะ อย่างเงี้ย อันนี้ล่ำลากับหมานะทุกคน ลูกยังนอนอยู่นะ ล่ำลากับหมา อืม มามีไปทำงานแล้วนะ อยู่บ้านเป็นเด็กดีนะ อย่างเงี้ย อีกแป๊บนึงเดี๋ยวมามีก็กลับมาแล้วนะ นะ บอกเขาไป แล้ว นี่ แล้วก็สักตีห้าสี่สิบห้าก็เดินออกจากบ้านนี่แหละ ที่ต้องออกมาก่อน เพราะว่างานเข้าหกโมงไงทุกคน ถ้าเราแบบเดินอีกสักประมาณห้านาทีหกนาทีหกโมง เราก็เหมือนจะสายนิดนึงนะ เพราะว่าหนึ่งต้องมายืนรอเขาอะนะ เปิดห้างพร้อมกัน เพราะบางทีอะ ถ้าเรามาไม่ทัน หัวหน้าบอกเขาเปิดไปก่อนเนี้ย เขาเข้าไปก่อน บางทีเขาล็อกประตูข้างหน้าไง เราก็ต้องยืนรอโทรศัพท์เรียกให้เขามาเปิดประตูให้อย่างเงี้ย อืม ก็เลยพยายามมาถึงที่ทำงานให้มันแบบไล่ๆกันกับบุคคลอื่น กับเพื่อนร่วมงานคนอื่น เราจะได้เข้าไปพร้อมๆกันนะทุกคน อากาศเย็นมาก แต่ว่าเป็นเป็นช่วงเวลาที่เราชอบมากที่สุดนะ คือช่วง สปริงกับ autumn ก็คือช่วงฤดูใบไม้ผลิกับฤดูใบไม้ร่วง ปีนี้เรารู้สึกว่ามันหนาวเร็วกว่าปกติ แล้วมันก็ ใบไม้อะมันไม่ร่วง มันมันร่วงช้ากว่าปกติ เนี่ยมันเพิ่งเริ่มแดงเองคนต้นไม้อะ ถ่ายตอนนี้ก็มองไม่เห็นนะ คือใบอะมันเริ่มเปลี่ยนสีอะเป็นสีแดงค่อยๆเปลี่ยน เดี๋ยวถ้าตอนเดินกลับบ้าน มีโอกาสไม่ได้หิ้วของกลับบ้านเยอะนะ จะถ่ายนะทุกคนว่าพอมันเริ่มกว่ามันจะแดงเนี่ย มันก็ค่อยๆเริ่มแดง มันไม่ได้แดงพึบพร้อมกันทั้งต้นน่ะนะ หมายถึงแถวบ้านเรานะทุกคน แต่ว่า พอมันเริ่มแดงอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าร่วงกันหลิม อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ อันไหนแดงก่อนมันก็ร่วงก่อนอะทุกคน เออ เราก็ไม่เข้าใจมันคงเป็นพันธุ์ของต้นไม้มั้งที่มันแบบว่า เออ แดงพร้อมกันทั้งต้นมีนะ ไอ้ที่แดงพร้อมกันทั้งต้นอะเยอะอะ เยอะ เยอะเหมือนกัน แต่มันจะไม่ใช่แถวบ้านเราไง แถวบ้านเรามันจะผัดกันแดง เนี่ยแบบว่าค่อยๆแดงแล้วก็ร่วงกันไปอย่างนั้นน่ะ อืม แต่ถ้าที่ญี่ปุ่นหรือที่อังกฤษหรือ สถานที่บางที่อย่างเงี้ย เออ สถานที่บางที่มีทุกคน มันแดงพร้อมกันทั้งต้นเลยพึบ มันก็เลยสวยแบบ แล้วก็พร้อมกันทั้งต้น แล้วก็ทุกต้นเนี่ยนะทุกคน มันเลยสวย เออ แต่ถ้าแบบว่าเป็น มันเหมือนที่เราบอกว่าเป็นแถวบ้านเราเนี่ย ค่อยๆแดงอ่ะ มันก็จะแบบค่อยๆร่วง มันก็จะหลอมแหลมหลอมแหลมของมันอะนะ กว่ามันจะหมดอ่ะ อืม โอเค นี่เราใกล้ถึงที่ทำงานแล้วนะทุกคน เฮ้ย อย่างที่บอกอากาศหนาวจนไม่อยากจะลุกออกจากเตียงเลย เนี่ยสินะที่เขาบอกอากาศมันทำให้คนขี้เกียจเนี่ย มันมีอยู่จริง ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่นะคน เดี๋ยวถ้าหน้าหนาวจริงๆนะ ถ้าไม่มีหิมะอะเรายังโอเคนะ เมื่อไหร่ที่มีหิมะอะ โห ไม่อยากจะเดิน ถามว่าอยากออกมาเล่นหิมะ ออกมาดูหิมะถ่ายรูป อยาก แต่อย่าต้องให้เดินอ่ะ คือโห หนึ่ง ถ้าตอนตกใหม่ๆอ่ะไม่เท่าไหร่อ่ะทุกคน แต่ตกมาสักพักแล้วคือเดินยากมาก อืม แต่ก็โอเค ถึงแล้ว ข้ามถนนไปก็ถึงแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็มีคนมายืนรออยู่สองสามคนแล้วนะ รอหัวหน้าแผนกมาเปิดประตู เฮ้ย บึ้มบึ้ม ถึงแล้วจ้า นี่จ้ะ ที่ทำงานนะจ๊ะ ทุกคนจะเห็นไหม เดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่จ้ะ ถึงแล้วจ้ะ ข้ามถนนไปก็ถึงแล้วนะ โอเคนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่เดินมาทำงานพร้อมๆกัน เจอกันจ้ะ บ๊ายบาย